ก็มาสวัสดีกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับ การที่ เราจะมาจับสูตรหวยลาวพัฒนากันนะครับตามที่ผมได้นัดไว้ ว่าช่วงบ่ายๆ ก็วันนี้ผมก็เลย ตื่นมาทำแต่เช้าหน่อยเพราะว่า ช่วง 8-9 โมงนี้จะไม่ค่อยว่างไปจนถึงช่วงบ่ายฮะ จะต้องมีภารกิจ ในการทำงาน ทั้งนอกสถานที่แล้วก็ในสถานที่นะครับ ก็ มาดูกันเลยนะครับ เรื่องสูตรหวยลาวพัฒนานั้นมันเป็น เบสิกมากนะครับ เพราะเราจับแล้วสูตรตัวเลขก็จะดิ้นไปดิ้นมานะฮะ เราก็จะไปโทษ หลักการของผลการออกของเขาก็ไม่ได้หรอกเพราะว่า อันนี้มันเป็นศาสตร์แห่งตัวเลขครับมันเป็นการวิเคราะห์ ซึ่งเราก็ต้องอ้างอิงแล้วก็อาศัย เวลาในการจับก็คืออาศัยแต้ม แต่บางท่าน บางอาจารย์หลายๆท่านก็จับแม่นนะฮะวิเคราะห์แม่นแต่ผมไม่ได้วิเคราะห์ในการจินตนาการแบบลักษณะ สุ่มตัวเลขแบบนั้นแต่ผมเอาหลักการ คือโปรแกรมรันออกมายังไงผมก็จับไปตามนั้นเลยฮะ ผม ไม่ได้เก่งเหมือน อาจารย์หลายๆท่านนะครับ <coughs> ก็คือใช้หลักการในการจับตามสูตรนั่นเองนะครับผม ก็ จะเริ่มจากแต้มนะครับจะเริ่มจากแต้มเลยนะฮะลาว28พอดี ถ้าเราไม่มีแต้ม มันก็จะช่วยในการลดจำนวน ตัวเลขน้อยชุดได้ลงแล้วก็ เนื่องจากที่ผ่านมาผมก็ต้องอาศัย แต้มนี้เป็นตัวช่วยซะส่วนใหญ่นะฮะ ถ้าขาดแต้มแล้วก็เหมือนจะแบบเหมือนขาดเธอขาดใจเลยแหละนะฮะ เพราะว่าเลขหลัก ที่ผมลงให้เพื่อนๆไปก่อนหน้านั้น หลักพันชน 2-3 ตัวหลักร้อยชน 4-5 ตัว 6 ตัวหรือว่าหลัก10ชน 2-3 ตัวนั้นน่ะ คือ ไทม์ไลน์โปรไฟล์เขาเดินมาดีครับ เดินมาดีเดินมาสวยเลยแต่ข้างหน้าเราไม่รู้ว่าเลขจะเดินยังไงนะฮะ แล้วลูกปิงปองที่ออกมา ที่เขาหมุนหมุนแล้วมันตกลงมาแล้วเอาไปจับไปเปิดออกมาเนี่ยมันจะตรงกับเลขที่เราวิเคราะห์ไว้หรือเปล่านะฮะ อันนี้สำคัญ เพราะฉะนั้นอันนี้คือการเสี่ยงทาย การวิเคราะห์การคาดเดา ที่เกิดจากการคำนวณออกมาจากโปรแกรมที่ช่วยเรา ที่เขาย่นระยะในการคิดให้กับเราโดยไม่ต้องไป เปลืองสมองในการนั่งจดนั่งเขียนคิด นะฮะ แต่มีบางท่านที่ทำออกมาได้แม่นเลยเลขตัวเดียวนะฮะหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยอันนั้นคือระดับกระดาษนี่ก็คือเป็นเหมือนมีพลังเหมือนมีพลังบวกนะฮะ แล้วก็มนต์ขลัง รู้สึกว่าจะขลังมากเลยนะฮะแล้วก็ ดวงด้วยนะครับมีความแม่นยำแล้วก็ดวงตัวเองนี่ ที่ผูกพันกับตัวเลขนั้นทำให้เกิดความแม่นยำเกิดขึ้นนะฮะ อันนี้ผมก็ต้องใช้พลังใช้กฎแรงดึงดูดเข้ามาช่วยฮะเพื่อจะให้ประสบความสำเร็จในการจับนะครับมาเริ่มกันเลยครับ แต้มพันร้อยหน่วยนะฮะ พันร้อยหน่วยชุด ใหม่ล่าสุดนะครับ ผมเริ่มไล่ไปจากแต้มก่อนนะครับผม8 7 2 4 9 6 5นะฮะ เพราะว่ารันมาใหม่เมื่อวานนี้ พันร้อยหน่วยงวดที่48ครับ9 4 2 8 6 5 7นะฮะ พันร้อยสิบ ชุดนี้เดินนะครับ พันร้อยสิบ 6 4 1 5 8 3 0นะฮะ พันหน่วยเดินนะครับ8 6 9 0 5 1 7อันนี้คือเคยคัดทิ้งไว้แล้วก็ไม่ได้รันมาหลายงวดแล้วนะฮะ ทั้งพันร้อยสิบแล้วก็พันหน่วย อันไหนที่ไม่ได้ก็คือไม่ได้1,010ไม่ผ่านก็ไม่ได้แคปมาให้ดูนะครับ แล้วก็มา1,100เพราะว่า1,010ไม่ได้ฮะ157 6923แล้วก็ แต้ม4ตัวอันนี้ เดินริมเลยนะฮะแต่ว่าผมก็ จะยังไม่ใช้ดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าใช้8ตัวก็จะมีเลข2เข้ามาที่มองในตารางวันนั้น ก็เลยเอาไว้ดูก่อนนะฮะแต้ม4ตัวชุดนี้ ชุดที่1มาช่องที่5ใช้ไหมใช้ก็ได้นะครับผมว่าน่าจะยังเดินต่ออยู่นะ6 3 1 5 7 0 9 หลักหน่วย เดินต่อนะครับหลักหน่วยเดินต่อแล้วก็จะต้องเติมช่องว่างตรงนี้ทุกครั้งนะครับฟันหลอตรงนี้ 2 3 4 5 8 9 1 ฟันหลอตรงนี้คืออะไรฮะเลข8ในตำแหน่งช่องที่ เป็นเลข6นะครับเติมเลข6เข้าไป หลัก10หลัก10 0 4 6 8 0 4 6 8ผมขอเลือกใช้ชุดที่2แล้วกันนะครับ แล้วก็จะเติมช่องว่างเข้าไปด้วยนะ 0 2 3 4 6 7 8 ช่องว่างคืออะไร หลัก10เลข2อ๋อเลข1นะฮะเลข1ตรงนี้ นี่นะฮะ ตามนี้ ส่วนหลักพันส่วนหลักร้อยนี่หลุดนะครับ หลักร้อยงวดที่แล้วงวดก่อนก็หลุดแล้วก็งวดที่แล้วหลุดคือถ้าหลุด2งวดนี้เราก็ยัง ไม่สามารถที่จะให้โอกาสเขาได้แล้ว เพราะว่า ต้องข้ามไปเลยครับผมนะ นี่มาหลักพันนะครับ8 9 0 3 5 6 7นะฮะ อันนี้เด่นพันร้อยที่ยังเดินอยู่ครับ4 5 6 8 0 3พันร้อยที่ยังเดินอยู่ปุ๊บ เดินริมเสียด้วย ปุ๊บ4 3 4 3ปุ๊บ2 1 2 1อ๋อ ขออนุญาตใส่เลข7เข้าไปด้วยฮะเสริมในช่องนี้2 2 1 3 9 8 5ใส่เลข7เข้าไปด้วยครับ แล้วก็มา110นะฮะ110ก็จะเป็น6 7 8 2 5แล้วก็4 5 6 7 9 4 5 6 7 9เพิ่มอันนี้เข้าไปเป็น0แล้วก็อันนี้เพิ่มเข้าไปเป็น4โอเค โอเคครับ แล้วก็ หลักพันหน่วยนะครับ ยังเดินต่อ 2 4 5 6 8 0 2 4 5 6 8 0 เมื่อวานรันพันหน่วยไหลตายตัว 7 เลข 7 ตัว จะใช้ดีไหมเลข 7 ตัวไม่มีผลเท่าไหร่ในการตัดลดนะ 1 2 3 4 5 6 7 ก็เผื่อมันชนกันเนาะได้ 0 1 2 3 4 8 9 0 1 2 3 4 8 9 7ยังไงอะ1 2 3 4 5 6 7 0 1 2 3อ๋อขาเลข 4มือไม่ลั่น10 หน่วยชุดนี้เป็นสูตรเก่านะครับเป็นสูตรเก่า ใช้ทำเด่นได้นะ ทำเด่นมาตัวแล้วกันครับวินคงไม่กล้าวินแล้วแหละ6 8 1 2 3 4 5แล้วก็0 1 2 4 7 8 9นะครับ ถ้าจะเอาแบบสั้นๆก็คือ มันจะมี10หน่วยอันนึงต้องเอามารวมกัน1 2 4 8 1 2 4 8น่าจะเป็น7 8ไหม ใส่7เข้าไปด้วยลองไปดูก่อนครับ ลองไปดูก่อนนะว่าใช่ไหม7 8 4ถูกต้องครับ ก็เท่ากับว่าเราเพิ่มความมั่นใจตรงนี้เข้าไปอันนี้7 8 4ก็มี4 7 8แล้วก็เพิ่ม1 2เข้าไปด้วยนะฮะ1 2ตรงนี้นะไปไหนแล้ว เพิ่มจากตรงนี้นะฮะตรงที่ชนนี้นะครับ ถ้าเกิดเขามีโอกาสหลุดก็ยังมี478เป็นตัว ประกันอยู่นะฮะ แล้วก็401269 401269มาตัวนะ10หน่วยชุดเดิมนะฮะ แล้วก็ วิ่ง1,110หน่วยวิ่งตัวเดียวเนี่ย สูตรเนี้ยได้เลข2เดินมายาวนานเหมือนกัน แต่ทีนี้ เราจะต้อง จับแบบให้มีความปลอดภัย ก็คือจับ3ตัวนะฮะ ก็คือ782เว้นวรรคเลยแล้วก็ 137 137นะครับ อย่างนี้เลยนะฮะ อันนี้เป็น 489 110 หน่วย110 หน่วยชุดนี้ คือผมเลือกเอาเป็นชุดที่เดินอยู่ ผมเลือกเอาเฉพาะชุดที่จะเอามาจับ3ตัวนะครับ เพิ่นว่าเข้าจริงๆแล้วก็อันนี้ทำไว้หลายงวดแล้วนะ สูตรนี้รันไว้หลายงวดแล้ว น่าจะตั้งแต่งวดที่12ป่ะนะครับ แล้วก็กลับมารันดูก็ยังเดินอยู่นะเด่น110หน่วยยังไม่หลุดนะครับ ยังเดินอยู่ยังเดินอยู่ แต่ทีนี้ ปัญหาคือไปข้างหน้าเขาจะยังคงเดินให้เราเห็นไหมนั่นแหละ ที่สำคัญนะครับ ไปต่อเลย10หน่วยมาตัวอันนี้ขอข้ามไปแล้วกันครับ กลัวเขาไม่เดินต่อมันได้เลขตัวเดิม602345นะฮะ แล้วก็ อันนี้ผมไป กดไอ้คำค้นหาของสูตรไอ้110หน่วยเป็นเด่นนะฮะไม่ใช่ดับนะครับแต่ผมไปกดตรงคำว่าดับพอดี แต่ว่าผลก็ออกมาได้เหมือนกัน ก็ ใส่4ตัวดีไหม ถ้าเว้นวรรคแบบเสียงๆมันก็จะ9158เหรอ เอา1589เนาะ1589อย่างนี้ก็จะปลอดภัยกว่านะครับ ถ้าหลุดอันใดอันนึงมาปุ๊บนี่คือพลาดเลยนะ แต่ถ้าเรามัดรวมปุ๊บอย่างน้อยใน2สูตรนี้มีติดมาตัวก็ยังโอเคอยู่นะฮะ เพื่อช่วยลดลงได้ ทีนี้ก็มาแต้ม10หน่วยที่รันไว้ก่อนหน้านั้น3 4 8 0 2 6นะครับ เอ๊ะ ทำไมได้น้อยกว่า1 3 4 8 1 3 4 8 0 2 6 1 2 3 4 5 6 7โอเค110หน่วยนิวนะฮะ แต้ม110กับ100หน่วยคือหลุดไปแล้วครับแต่ว่าดูทางเดินเขาไม่น่าหลุดเลยนะเดินมาสวยๆเลยเดินมาดีๆเลยนะครับ ในงวดก่อนแต่เขาหลุดไปแล้วเราก็ต้องจำยอม ก็ยังไม่รันมาครับจนกว่าเขาจะกลับมาเดินใหม่ถึงจะต้องกองสูตรนะฮะ มาที่110หน่วยนะฮะ0 8 2 3 4 5 1นะฮะ แล้วก็110หน่วยอีก6 8 3 4 1 0 2นะฮะ มี2สูตรนะที่เดินนะครับจะจำได้นะครับ แต้มล่างชุดนี้เขาเข้าจริงนะครับแต่ว่า มันจะเสี่ยงไปไหมถ้าเกิดเราจะมาจับอันนี้เอาไว้จับตอนแบบเจาะดีกว่านะฮะ อันนี้ อธิบายก่อนนะครับเด่น10หน่วยล่างชุดนี้ ผมเผอิญว่าผมจะรันแต้มล่างมันมาจากสูตรแต้มล่างนี่แหละนะครับมันมาจากสูตรนี้แหละ ผมเห็นทางเดินเขาเดินอยู่2ช่องนะฮะ3 5 4 6 1 3 5 7ผมก็เลยเอา91ออกมาเนี่ยนะดึงออกมานะฮะเนี่ย เป็นสูตรเดียวกันครับมาจากนี้เลยนะมาจากนี้เลย ก็คือเหมือนเขาเดินมาแบบน่าจะติดมานะผมบังเอิญว่าผมจะรันแต้มแต่ผมเห็นช่องทางการเดินของเขาก็เลย จับมาให้ดูฮะจะเอาไปใช้ก็ได้นะ จะเอาไปจับดูก็ได้ครับแต่ว่าผมเอาไว้ให้ชมเฉยๆ110หน่วย6 7 6 7ต้องมีติดมานะ กล้าไหมกล้าหน่อยอ่ะ จริงๆผม ถ้ามันอย่างนี้ผมเอาไว้ตอนเจาะอย่างนี้นะแต่ว่าถ้าจับ อันนี้จับไปแล้ว100หน่วย100หน่วย100หน่วยผม เอามัดรวม2อันนะ2 5 9 1 2 3 6 1 2 3 5 6 9 1 2 3 6 5 9 1 2 3 6 5 9 110 110ก็คือ4 5 6 7 8 9นะฮะ4 5 6 7 8 9นะครับ ต้องยอมตัด67ออกไปก่อนวะแล้วนะผมเก็บไว้ในใจก่อน67อันนี้ต้องจับแยกเป็นอีกชุดหนึ่งไปเลยนะครับเพราะว่าชุดนี้เลขจะไม่ล้อกับชุดนี้ เลขจะไม่ล้อกับชุดนี้ นี่ชุดนี้ฮะ ไม่ล้อกัน นี่258นะครับ แล้วก็784นะครับ แล้วก็714อย่างนี้นะฮะ เลขจะไม่ล้อกันนะฮะ แล้วก็110อันนี้ เป็นสูตรที่มาครบซะด้วย บินมาครบ ผมจะใช้ เซนส์ลักษณะอย่างนี้นะฮะ อันไหนที่เดินแบบนี้ผมจะขอข้ามเลี่ยงไปก่อนแล้วผมใช้2สูตรนี้แทนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องจับเลขชนออกมานะครับจับเลขชนออกมา ก็คือ ใช้โปรแกรม ใช้โปรแกรมทูลออกมานะครับ เป็นการจับเลขนะครับจับเลขนะฮะ4 7 8 9 0 1 2 3 4 7 8 9 0 1 2 3เราก็จะมี1 2 3 4 7 8 9 0อ่ะ เลขตัวเดิมเหรอ1 2 3 4 7 8 9 0อ๋อเลขตัวเดิมโอเค งั้นใช้เลยครับ ก็จะเป็น4 7 8 9 0 1 2 3 4 7 8 9 0 1 2 3อย่างนี้เลยนะครับ110หน่วย ข้ามไปก่อนครับเพราะว่าขาดเลข5เด่น10หน่วยนะฮะก็จับเป็นชุดสูตรใหม่นะฮะเราจะวินไม่ได้เสี่ยงไปเราก็จับมาที่เด่นนะฮะ1 4 5 7 8นะครับ1 4 5 7 8โอเค แต้ม มีแต้มชุดนี้ที่เดินที่ยังคงเดินต่อนะครับ แต่จะมาใช้อันนี้แทนนะฮะเป็นแต้มบนล่างนะฮะ แต้มบนล่างนะครับ4 7 8 0 2 3 5 9เป็นเลขกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8เลข8ตัวนะ แล้วก็4 7 8 0 2 3 5 9นะครับ อันนี้ งวดที่แล้วก็เข้าจริงด้วยนะครับเข้าจริง แล้วก็ ส่วนมากจะติดบนมานะฮะไม่บนก็ล่างแต่ว่าติดบนมาแน่นอนนะครับ ผมเลือกใช้ชุดนี้นะฮะ2 3 4 5 8 9 0 2 3 4 5 8 9 0นะครับ เป็นบนนะครับ เป็นเลข1 2 3เลข8ตัวนะฮะ แล้วก็ สูตรเดียวกัน อันนี้10หน่วยบนล่าง มาสูตรที่2นะฮะ อันนี้เขากลับมาเดินต่อนะครับ10บนล่างชุดนี้เขากลับมาเดินต่อผมก็จะ ใช้ อันนี้นะครับ เป็นหลักพันนะครับผมชุดที่1นะฮะ ก็จะเป็น3 4 7 8 9 0 1นะครับ แล้วก็มาใส่ตำแหน่ง หลัก10บนนะครับ3 4 7 8 9 0 1นะครับ ส่วนอันนี้ คงเดินระยะสั้นๆคงไม่กล้าใช้นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับพูดถึงนะเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยพอดึงตารางมาปุ๊บเขาก็จะเข้าทุกสูตรเลย ทั้งๆที่เป็นฟันหลอก็จริงแต่ว่าเห็นไหมฮะเลขเข้านะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 8ตัวเลข8ตัว ยอมใช้เลยแล้วกันนะครับ ผมดูทางเดินแล้วเขาเดินตลอดเลยไม่หลุดเลยนะครับเลขที่ชน อ๋อมีหลุดอันนี้ปะ2 2เข้าหมดเลยฮะ ยอมเสี่ยงเลยฮะ5 6 7 9 0 1 2 8นะครับ มาใส่หลัก10 5 6 7 9 0 1 2 8นะครับ ส่วนเด่นพันร้อยชุดนี้เป็นสูตรใหม่อ่อน09ต้องใช้เป็น เด่นก่อนนะครับงวดแรก ยังไม่กล้าบินนะฮะ1 6 7 8 2 3นะครับเด่นมาตัวก่อนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นชุด หน่วยบนล่างแต่ว่าเป็นสูตรใหม่ปัญหาคืออยู่ตรงนี้ เราจะกล้าใช้หรือว่าเราจะยังไงดีแต่เอามาจับตรงนี้ได้ครับเด่นบนล่างมาตัวน่าจะไม่มีปัญหาปลอดภัยกว่า3 5 7นะครับ แล้วก็0367นะครับ0367ผมว่าจับได้ปลอดภัยกว่านะฮะ ถ้าเราไปจับตรงนี้ถ้าหลุดมาปุ๊บนี่เป็นเรื่องใหญ่เลย สำหรับพวกเรา03789นะฮะ เอาแบบนี้ดีกว่าฮะเพราะเป็นงวดแรก ทีนี้ก็ วิเคราะห์ออกมาเลยนะครับ อ๋อเป็นสูตรที่ผิด1ครั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ผิด1ครั้งนะฮะ ลืม ผิด1ครั้ง ก็คือ มันจะต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งในนี้ที่ผิดอยู่นะครับ ทีนี้ผมจะต้องแคปอันนี้ออกมานะฮะ แคปอันนี้ออกมาก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมหยุดคลิปไว้ก่อนนะครับเพราะว่า23นาทีแล้วนะฮะ แล้วผมก็จะมาต่ออีกช่วงสัก1นาทีสุดท้ายไปเป็นสัก25นาทีนะฮะ แล้วผมหาสาเหตุก่อนว่า สูตรไหนที่ผิดนะครับ เอาละนะครับหลังจากที่ผมสังเกตตัวเลขที่ไม่ล้อกันในนี้นะครับ มันจะมีเลขที่บอร์ด อยู่2อย่างนะครับ อันอย่างที่1ก็จะเป็น เด่น110หน่วยไม่ล้อกับแต้มนะฮะ อย่างที่2ก็คือแต้มไม่ล้อกับเด่น110หน่วยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นแต้มชุดไหนแต่ว่าแต้ม10หน่วยกับ110หน่วยเมื่อวานนี้ได้จับไปแล้วนะฮะ ก็เข้าอยู่ทีนี้ผมลองตัด อันนี้ออกฮะ ตัด110หน่วยออกนะครับ ก็จะเป็นเลขที่ได้ก็เป็น3ชุดนะครับไม่มีข้อมูลใดผิดนะครับ ไม่มีข้อมูลใดผิดทีนี้ ผมจะลองเอา อันนี้67มาใส่ดูนะครับ67มาตัดดูนะฮะ ได้2ชุด2ชุดนะครับ2ชุดก็จะเป็น0371กับ0 8713นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ตัดออกไปเลยนะครับไม่ต้องใช้เลยเด่น110หน่วยนะฮะเพราะเราอันนี้เราใช้เด่นมาเยอะแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าชุดไหนจะหลุดนะฮะ ทีนี้ผมจะเอาขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็แคปให้เพื่อนๆดูนะครับ อย่างนี้เลยนะครับผมอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็ ผมก็จะใส่เข้าไปใน คลังรูปไว้ ใส่ไว้ให้เลยนะฮะ เสร็จแล้วปุ๊บ ทีนี้ มันจะมีเด่น110ระยะสั้นเมื่อกี้นี้กับ100หน่วยใช่ไหมผมลองตัดออกนะฮะ แล้วก็110อันนี้2สูตรนั้นที่เสี่ยงไปนั้นนะฮะผมตัดออกก่อน ปุ๊บ ก็จะได้5ชุด พอ5ชุดปุ๊บแล้วก็ย้อนมาใส่เด่น110หน่วย ย้อนมาใส่เด่น110หน่วยนะฮะ258นะครับ แล้วก็784นะครับแล้วก็714นะฮะว่าเลขล้อกันไหมนะครับ ปรากฏว่าไม่มีข้อมูลใดผิดนะฮะ ก็จะได้เลข1ชุดก็คือ7804นะครับผม7804ถ้าเลขตามนี้แต้มตามนั้นนะครับ อันนี้ จะตรงหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆเลยนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาก็จับไม่ค่อยจะ ได้ผลสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ จะแคปผิดครั้งที่1ไว้ให้ด้วยนะฮะ โอเคอย่างนี้นะเพราะเพื่อความปลอดภัย แล้วก็เป็นข้อมูลและแนวทาง ให้เราได้เรียนรู้กันเท่านั้นนะครับผม ก็คงต้องเป็นตามนี้นะครับ งั้น เป็นไปตามนี้แหละนะครับผม ข้อมูลทั้งหมดที่ผมทำขึ้นมาก็จะได้ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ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  ได้อยู่ เอาอีกชุดหนึ่งไม่มีเหรอครับ อ๋อชุดนี้ยังไม่ได้เซฟเข้าไปนะฮะ บันทึกเข้าไปแล้วเนี่ย ก็จะเป็นชุดนี้นะครับผม ก็จะได้มา ตามนี้ครับมีได้อยู่1ชุดแล้วก็มีชุดเผื่อผิดด้วย1ครั้ง1ข้อมูลเนี่ย25ชุดนะฮะ แล้วก็ชุดที่เป็นชุดหลักเลยเนี่ย ก็คือ4ชุดนะครับเป็น073เอ้ย0371 7082 8413 8713ตามนี้ครับผมต้องขอจบข้อมูลเพียงเท่านี้นะครับผมคลิปมันยาวเกินไปแล้วนะฮะสวัสดีครับ